ตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยน game mode เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะเห็นได้ว่าคือแร่นี่เนี่ยผุดขึ้นมาเพียบเลยนะโอ้โห เรียกกันได้ว่าคือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูแร่ข้างล่างดิเอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งก็หลังจากห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับการแจก เทคเจอร์แพค X-Ray นะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็กลับมาทำแล้วซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจหาของหาแร่ในเกม Minecraft นี่เนี่ยผมก็ขอแนะนำแบบว่า เทคเจอร์แพค X-Ray เนาะคือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบกลัวเสียงถ้ำอะเออกลัวเสียงถ้ำกลัวที่มืดกลัว Warden หรือว่ากลัวอะไรก็ได้เกี่ยวกับถ้ำมันเนาะผมแนะนำว่า เทคเจอร์แพค นี่เนี่ยผมบอกว่า <laughs> ผมมองว่าตอบโจทย์เลยนะเออแล้วก็ในส่วนที่สำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนนั้นสงสัยนะครับผมนะว่าพี่ถ้าเราลง X-Ray แล้วใช่ไหมคือแบบว่าเราสามารถเก็บความสำเร็จในเกม Minecraft ได้ไหมคือผมก็ต้องขอตอบไปก่อนเลยว่าเก็บได้นะครับผมนะมันไม่ใช่ add-on เนาะมันเป็นแบบว่า Resource Pack คือแบบว่าตกแต่งแบบมันเป็นแบบยังไงเดี๋ยวมันเป็น Texture Pack ที่เขาแบบว่า ลบ texture ในเกมอื่นๆออกเนาะก็แบบว่าให้เรานั้น แบบว่าหาได้ง่ายขึ้นนั่นแหละก็แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเอาไปเกรียนเซิร์ฟเพื่อนหาของแข่งกับเพื่อนก็ได้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใส่ X-ray นะครับผมนะก็จะแบบว่ามารีวิวแบบยังไม่ใส่ให้ดูก่อนอะซึ่งถ้าแบบว่าเราไม่ใส่ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ย อ่ะเห็นไหมคือเราก็แบบว่าหาแร่แบบ เขาเรียกว่าไงดีก็ไม่เห็นแร่ปกติเนาะซึ่งเวลาเราไม่ใส่ X-ray ใช่ไหมก็จะเห็นได้ว่าคือเวลาผม เอ่อเปลี่ยน game mode spectator เห็นไหมจะเห็นได้ว่าคือแร่อะไรพวกเนี้ยก็ไม่เห็นปกติใช่ไหมอ่ะมันก็อาจจะเห็นแบบตามขอบบ้างใช่ไหมอ่ะเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลยซึ่งเดี๋ยวผมขอเวลาแบบว่าไปใส่สักครู่นะเอาละครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการแบบว่าใส่ เทคเจอร์แพค X-ray เนาะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือตอนนี้เนี่ย คือโลกในเกม Minecraft ใช่ไหมบางส่วนเนี่ยมันก็อาจจะหายไปเนาะคือที่มันหายไปก็ไม่แปลกนะครับผมนะคือแบบว่าเขาลบ ในส่วน texture ที่แบบว่ามันไม่จำเป็นสำหรับการหาแร่ออกไปเนาะก็ตอนนี้เนี่ยอ่ะผมจะขุดดินให้รู้กันนะ นี่ขุดไปเลย นี่เห็นไหมนะครับผมนะคือเวลาเราหาแร่เนี่ยก็จะแบบว่ามันง่ายขึ้นนะอ่ะเราขอขุดเพิ่มมาตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยน game mode เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะเห็นได้ว่าคือแร่นี่เนี่ยผุดขึ้นมาเพียบเลยนะโอ้โห เรียกกันได้ว่าคือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูแร่ข้างล่างดิ คือแบบว่าเยอะมากอะพวกเพชร พวกเพชรแล้วก็เอ่อพวกแร่อื่น blah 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 นะครับผมนะคือแบบว่าเยอะมาก ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถแบบมาฟาร์มของง่ายๆหรือว่าจะเอาไปเกรียนฟาร์มของแข่งกับเพื่อนเนี่ยก็ได้นะครับผมนะแต่ก็แบบว่าแนะนำให้เนียนๆหน่อยนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องมีเพียงแค่นี้นะครับผมนะผมนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย